สวัสดีครับสวัสดี FC ชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับ อ่ะยังอยู่กับเจ้า JCB อยู่นะพี่น้องนะกับทีมงานประคนชัยครับ สีประคนชัยทีมงานประคนชัย เมื่อกี้เราถ่ายมุมบนครับเรามาดู มุม ข้างล่างกันบ้างพี่น้อง กับเจ้ารถแบคโฮคันใหญ่ๆ กับทีมงานรถ10 ล้อนะพี่น้องนะ นี่ก็ มาซื้อดินเป็นแบบงานคิวครับวิ่งงานคิว โอ้ทีมงานรถ6 ล้อครับ อยู่กับเจ้า JCB กับคันใหญ่ๆ JS 205 SC กับทีมงานสีประคนชัยครับ กับทีมงานรถ10 ล้อนะ เรามาดูทีมงานรถ10 ล้อกันบ้างครับ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยทุกคน แดดร้อนมาก <laughs> ใส่ดินนี่ก็เต็มกล่องครับ อัดเต็มที่ เรามาเปลี่ยนดูมุมล่างครับ นี่ครับใส่เยอะไม่เยอะพี่น้องดูเอา ไป
ไอ้ส่งขึ้นรถหน่อยรถส่งขึ้นรถจบยัง
ยัง ไปแล้วกูถามคนขับว่าขับง่ายไหม
5นี่ครบปี
นี่ครับคนขับ
อยู่ในที่บ้าน แต่รถ ใช้บ้านครับ มีสติ๊กเกอร์ไหมแจกผม
สติ๊กเกอร์
JCB
ไอ้ของเรายังไม่มีของเอ็ก
มีแต่ของผมแล้ว
ครับแล้ว
เรายังไม่ตัด
เอากี่แผ่น
เอาไปเอามาติดไปเอามา เดี๋ยวตอนเราถ่ายเสร็จค่อยยื่นบูมเอาไปโน่นหน่อยขึ้นไปโน่นก็ได้
นี่ครับ สติกเกอร์อยู่บนรถอยู่ในรถเดี๋ยวเอาลงมาให้ครับ โอ้คันใหญ่ ขับสบายไหม
มันนิ่ม
มันนิ่มเหรอ
ครับแต่มันไม่สู้ดินแข็ง
เออใช่รุ่นนี้จะไม่สู้ดินแข็ง
อ๋อ
มันเป็น
control ก็นิ่ม
ครับ มันนิ่ม
แต่ไม่ค่อยสู้ดินแข็ง
ยังจำได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้
จำนั่นเนตไม่ได้หรอ
นี่ครับ
โอ้ได้บาแท็กเตอร์ดู
ว่า
โอ้ทำไมอ่ะ
ทีมงานรถสิบล้อ
ก็
ทั่วไป
ขึ้นเลยนี่คือเคยยิงนะ ไปตามสบายรถได้รถกูดีไปสู้
นี่ JCB แต่เขาบอกไม่สู้ดินแข็ง ราคาเปิดตัวเท่าไหร่ เต็มที่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะ อันนี้เขาลดเหลือ2.8 ล้านมันเป็นเครื่องคอมมิ่งธรรมดา
คอมมิ่ง
ครับเครื่องคอมมิ่ง6สูบ
คือ มันราคามันก็พอฟังนะ
6สูบ พอฟัง
อืม
ราคามัน3.1 ล้าน แล้วมันลดเขาโปรโมชั่น
โปร
ครับขับฟรี3 เดือน
อืม
โอ้ขับฟรี3 เดือน
ครับตัวแกเลย
อู้คือดีแท้
ตัวแกเอามาลอง2 คัน
เออ
พี่มวยขับคันหนึ่งเอาไปบึงกาฬนะ
อันนี้เพิ่งเอาออกมา
ใครตะมวยอ่ะ
ครับ
ได้กี่เดือนแล้วครับ
ออก เนี่ยเดือนที่4ออกมาตอนธันวา
โอ้
ครับ ขับฟรี3 เดือนนี่เดือนนี้ก็เริ่มจ่ายงวด
เริ่มจ่ายงวดแล้ว
ครับเขาลดเหลือเอ็นเท่าแก่บอกลดเหลือ280,000โอ้2.8
อ๋อ
ล้าน
เหลือ2.8 ล้าน
ครับ
อ๋อแบบว่าเราไปออกเป็นแบบออกช่องโปรพอดี
ครับเป็นโปร
เขาก็ศึกษาดูว่ามันมีโปรดีแล้วก็เอาไป
อืม ใช่
ครับ
ใช้งานเพราะว่า
แกช่วงนี้แกหาไอ้ของถูก
เออบริษัทใหญ่เขาจะชอบอย่างนั้น
ใช่
ครับเพราะว่าแค่บางทีงานด่วนแล้วเขารออะไรเนี่ย
อืม
แกบอกรออะไรนาน แกรับงานเยอะ
อืม
ตรงนี้ทั่วเลยตรงนี้ทั่ว
พี่น้อง
แต่
เขาได้เป็นรัฐมนตรีคมนาคมเอางานให้
อืม
อ๋อ
เขาที่บึงกาฬงานเยอะ
ไอ้น้องก็เคยกองตะมวยกอง
บานมวยบานปนนูเซกา เมื่อกี้ก็เอามาช่วยงานที่นี่เลย
นี่ครับ
ที่บึงกาฬงานหมดนายกก็เอาไป
2 ล้านกว่า 2.8 ล้าน
ไม่แต่บ้านพวกนี้เล้งไม่เหรอ
บาท เล่งเลยวนดี
อ๋อ
ผมขอดูภายในหน่อยนะ ขอดูภายในครับเพราะผมเพิ่งเคยเห็น
ไปเลย ประมาณอยู่กา
เจ้า JCB อู้
ไอ้
เดี๋ยว อู้ภายในไหม นี่ครับ อู้แอร์เย็นเชียบไม่ต้องห่วงไม่ต้องสืบ ดูภายในของเขาครับ
ราคา 3,000 จากเลยนะ แล้วก็กันพันห้า
เขาบอก control นิ่มนะแต่มันไม่ค่อยสู้ดินแข็งครับ รถใหม่รถออกได้4 เดือนครับ
ขับมาแล้วขับไปก็รถกลับมาใหม่
นี่เลย
เพิ่งออกได้มา4 เดือน
ล้อยางแกล้อแม็ก
ขับฟรี3 เดือน
แล้วอีกคันหนึ่งก็ที่ลูกกำนันนะ
เรามาดูรถใหม่ๆกันบ้างครับ โครงสร้างมันก็ น่าจะใหญ่กว่าแคทหน่อย
ทางพ่อ ไปอยู่ประมาณ โอ้ หลายสิบปีนะ
เราเลิกก็
ที่จาก
1 2 3
บริษัทนี้มานะครับ
4 5 6 7 8
สีประกบชัย ตอนนี้ก็เพิ่ง มาขับอีก
กลับมา
เพิ่งกลับมา
อยู่ว่า
นี่ครับ
เราก็ว่าเห็นหน้าที่แรกเราก็
JCB
แต่ชื่อหน้านะจำได้แต่ชื่อนะจำไม่ได้
นี่ก็
บัด กระโดยนอกดับเจงชนะหอกมัวสระจำมือสว่านเลยนะ
มาลอก ซื้อคิวครับ ลอกประมาณ30
แต่ว่า
แต่มุดจับคุ้นๆแต่ว่าชื่ออะไร
เซน 40 เซน
แต่พ่อน่ะจำได้เห็นจำได้เลยตาฮูดตาเล็มอะไรพวกนี้น่ะ
เห็นทักชื่อพวก ทางออก คิดขึ้นเลย
ไม่ได้กินเลย เรียวๆนะ มาส่งขึ้นด้านบนหน่อยขึ้นปุงกีถึงไหม เดี๋ยวจะเอาสติกเกอร์ของ
ถึงไหม
X ดัมซิ่งมาให้ฮะ เดี๋ยวเราจะไป
ถ่ายที่หน้างาน
ออกไปอยู่ที่หน้างานที่
โอ้
เราจะขึ้นนี่ครับ
ส่ง ขอส่งให้เขาส่งให้ครับ
เราจะขึ้น
ค่าส่ง
ปุงกีครับพี่น้อง
ไป อย่าแกล้งเหมือนหัวหน้าจุโรยเด้อ ไม่เอาเด้แบบนั้นอ่ะมันอันตราย
อ้าว
บาย มันขึ้นยากครับ
นี่
ไม่ได้ไปขึ้นเดี๋ยวต้องไปขึ้นนู่นเลย
ขึ้น ปุงกีครับพี่น้องเอาถ่ายให้ดูครับด้านหน้าเลย
<laughs> ไปครับขอบคุณครับที่ขึ้นไปส่งครับ
อ้าว
ถึงไหม ถึงไหม โมเมนต์มาถึงบนนี้ก็เทกระจาดลงดิ ได้ไหม ได้แล้ว เดี๋ยวผมไปเอาสติกเกอร์กัน เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ให้เขาก่อนครับ
เดี๋ยวรอเช็คก่อน
สติกเกอร์ครับอยู่หน้ารถ นี่2แผ่นครับให้2แผ่นเลย ขึ้นมาส่งค่าส่ง2แผ่น2แผ่น ค่าส่ง
สติ๊กเกอร์ของ
เอ็กดัมซิ่ง
X ดัมซิ่งครับ
ครับนี่ครับ2แผ่นนะ ใส่บุงกีไป2แผ่นไปแล้วครับไป
ไปแล้ว
โอเคไปแล้วครับขอบคุณครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานสติกเกอร์ให้ไปแล้วนุ่นก็ให้ไปแล้ว
เอา
ไป โอ้แดดร้อนมากคน
ร้อนมากพี่น้องเลย แล้วเราก็กลับไปที่หน้างานพี่น้อง ไปดูหน้างานเขาสักหน่อย
ไปดูรถเกรดเดอร์ครับ โอ้ร้อนเนี่ย
มาเจอคนรู้จักพอดีครับทำงานด้วยกันมา
ไปครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ